เอาแล้วให้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับนะกลับมาอยู่กับเกม Identity เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อัปเดตมาค่อนข้างที่จะ 2 สัปดาห์แล้วนะครับนะก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัว ร้านค้าเลยนะครับ นี่เลยท่านผู้ชมแม่อุ้ยกดผิด skin ค่อนข้างจะมาเยอะนะครับ โดยรวมเนาะแล้วก็มี skin เก่าๆกลับมาด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้คือต่อจากทางด้านของ hunter ตัวใหม่สนุกเกอร์นะท่านผู้ชมก็ไล่เลยมาเลยคือมีของประดับด้วยนะผู้ชมของประดับของตกแต่งภายในบ้านนะครับนะมันมี skin เก่าๆมาขายด้วยนะถ้าใครชอบก็สามารถ ซื้อได้นะครับนะส่วนผมขอกักไว้ก่อนนะผู้ชม ที่สำคัญก็มี skin หมูป่าเป็น skin ใหม่นะครับขายทั้งกระดุมแดงแล้วก็เกลือม่วงนะคนดูโอเคประมาณนี้ส่วนไอ้พวกกูฉางแล้วก็คนขายของเล่นเนี่ยเป็น skin เติมนะครับนะต้องเติมเท่านั้นนะถึงจะซื้อได้นะเอฟเฟกต์ประดับอะไรค่อนข้างสวยนะผู้ชมแต่ผมบอกขอยังก่อนนะครับนะ แล้วก็ทางด้านของกิจกรรมนี่เลยความทรงจำบ้านเกิดนะครับนะเข้าไปเล่นได้นะครับท่านผู้ชมไอตัวไขปริศนาระฆังโบราณกับไอตัวตามรอยภูผาทาราเนี่ยคือต้องเป็นมันเป็นเนื้อเรื่องนะครับนะก็เข้าไป ไขปริศนานะครับท่านผู้ชมมันก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับภาพรวมคลังสมบัติก็จะเป็นเช็คอินนั่นเองนะก็ง่ายๆเนาะเช็คอินก็จะได้ทางด้านของวันแรกรู้สึกว่าจะได้ของ skin ทางด้านของจิตรกรมาเลย skin ม่วงนะครับซึ่งไอ skin เนี้ยคนดูไม่ต้องกดใช้นะครับนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเราเล่นกิจกรรมเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะมีทางด้านของร้านค้ากิจกรรมใช่ไหมซึ่งเอามาแลกได้นั่นเองนะตามนี้เลยก็มีทางด้านของสติกเกอร์มีกรอบโปรไฟล์อีโมจิแล้วก็ของตกแต่งภายในแล้วก็ skin ของ จิตรกรนะครับนะก็เดี๋ยวไอ้บัตรฟรีเอาไปแลกเกลือม่วงดีกว่าคนดู นะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนขุมทรัพย์ห้วงเมคาเนี่ยคือคนดูเข้าไปเล่นแผนที่สาธารณะนะครับนะ มันก็จะได้รางวัลนะครับมีของตกแต่งด้วยข้างในซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะได้กันครบทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านของ ลูกเต๋า รู้สึกว่าจะมีรีมาแล้วก็เป็นท่านของนี่เลยอีกานะครับนะ skin โคตรเท่เลยคนดูแต่ไอ้รอบที่แล้วผมไม่ได้นะไอ้ลัคกี้กายอ่ะ ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับก็เลยไม่ได้นะรอบนี้เป็นท่านของอีกานะครับแล้วก็รู้สึกว่า ลูกเต๋าที่แก่น30เท่าไหร่39ใช่ไหม แก่นที่39นะครับนะนี่เลยไอเทมมาใหม่นะครับนะก็ไอตรงกลางรู้สึกว่าเป็น นักโทษผมน่าจะใช่แล้วก็ด้านขวามือเป็นไวโอลินแล้วก็ด้านซ้ายเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับนะก็ขอให้โชคดีสำหรับตู้นี้สำหรับทุกคนนะครับโอเค สำหรับกิจกรรมทางด้านของ Ident ก็มีประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้แค่1เกมแล้วกันนะท่านผู้ชมก็เป็นใน rank นะครับนานๆทีจะได้มาเล่น rank นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกม1เกมครับผม มาคนดู ความทรงจำลีโอนะวันนี้เรามาเล่นเป็นตัวนักบินนะครับนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วตัวนักบินมันก็เก่งนะผู้ชมใครเล่นเป็นแม่งเก่งจริงนะการทิ้งระยะการฉีกระยะมันโคตรได้เลยอ่ะ แถมเป็นตัวจุกแล้วก็ตัวปั่นนิดๆมี buff ปั่น 2% นิดๆเมื่อเราแตะเครื่อง โอเค hunter น่าจะไปไล่คนอื่นนะครับเป็นทางด้านของน้องถุง step แรกเจอน้องถุงต้องทำไงครับคนดู ต้องตัดไม้นะครับนะตัดไม้ไว้ที่ 99% โอเค แล้วเครื่องล็อกไงโอ้วิ่งมาตั้งนานเครื่องล็อกเฉยเลย แล้วหมูป่ามีการขึ้นหมูนะผู้ชมไปไล่หมูป่าเหรอเอ้ยคิดดีๆ พี่น้องถุงจัดหมูป่าตัวแรกเลยเหรอ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ อุ้ยแล้วหัวใจขึ้นไง จอนนี้หัวใจขึ้นไม่รู้ว่าไปไล่ใครแล้วเหมือนจะเห็นเราหรือเปล่าเมื่อกี้ ยังไงดีแล้วเหมือนมาไล่เรานะผู้ชมก็มาดี จัดให้หน่อยสิขอแบบตึงๆยังไงเอ่ย จ่าย skill มา1 10แล้วผมโยกหลบ1ทีแล้วผมกดพุ่งไปเลยนะผู้ชมช็อตนี้ โอเคแล้วเพื่อนใช้ไม้ไปแล้วตรงนี้โอเคเอ้ยทันไหมเนี่ย น่าจะทัน กระโดด1ทีมีการปลูกต้นไม้จากทางด้านของน้องถุง ผมลืมไปว่าหมูป่าเกิดตรงนี้คนดูไม่ได้ตั้งใจจะลากใส่ ยังไงเอ่ย skill cooldown อยู่ใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ พับไปเลยคนดู โยกหลบโยกหลบหนึ่งทีเป็นไงช็อตนี้ เขาเรียกว่า step โยกหลบ เอาไปใช้กันได้นะคนดูมันต้องมองหน้ามองหลังนะไอตัวต้นไม้เนี่ย โอเคตรงนี้น่าจะเข้าไม้ทันอยู่ และผมลากไก่ไงพับไม้ไปเลย อย่าได้โดนสน no care ตัวนี้พับไม้ช้านะครับต้องพับไวๆโอเคอุ้ยยัดไม้เลย hunter คนนี้ test ดีแล้วเอา speed มากดพุ่งหนึ่ง step ผมพุ่งติดกำแพงแล้วตีบอลหนึ่งแผลชุมชนนี้โอ้โหนี่ ผมจะพุ่งเข้าไม้นะเมื่อกี้ โอเคไม้นี้พับไปเลยครับ เล่นระยะกับ hunter หน่อย ยังไงพี่น้องถุงตัดสินใจอ้อมมาช็อตนี้โอเคไม้นี้น่าจะเข้าทัน พับไปเลยแล้ววิ่งมาตบหนึ่งทีไงน้องถุงบอกก็มา มีการบิงหลอกป่ะเมื่อกี้ทุกคนดู เหมือนจะได้ยินเสียง บิงไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่เหมือนจะหลอกให้เรากดไฟล์วิวนะแต่ไม่หรอกเราเชิงไม่หนาขนาดนั้น <laughs> ยังไงดีใครจะมาช่วย ออร่าตกหญิงฟาโรนะคุณดู ก็คือทำให้เห็น ร่างเงานั่นแหละ ทำให้เห็นตำแหน่ง แล้วพี่หมูป่าตัดสินใจมาช่วยไง แม่ ยังไงดีตีเลยน้องถุงตีเลยไม่เคยแคร์สื่อ ยังไง ช็อตนี้จ่าย triple soul มาเพื่อเอา speed แล้วผมพับไม้ทันไงช็อตนี้มันทันไง โอเค skill ยังไม่ปลดล็อกนะไอ้ skill ขั้น2แล้วผมยังก่อนกระโดด1 step ไม้แผ่นนี้บอกยังก่อนอุ้ยตียัดไม้เลย ยังไงแล้วจ่าย skill มาไม่โดนไงช็อตนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้ไม่ดี โอเคแล้วตีหมูล่วงไงตีหมูล่วงไงช็อตนี้ ยังไงโอ้โห hunter บอกขอเปลี่ยนเลย หมูอยากโดนใช่ไหม ไม่เอาอะไรแล้วคนละผู้ล่าตัวนี้ <laughs> ผู้ล่าบอกได้หมดไม่สนลูกใคร เอ้ยแล้วเขาเปลี่ยนเหรอ ทำไมเขาโอ้ไล่เราคงยากแหละเขาเลยไปเอาหมูป่าแทนนะครับเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วโอ้โหแล้วเครื่องสุดท้ายได้70 เปอร์ โอ้โหจุด4แน่นอนช็อตนี้คุณดูชิวๆ โอเคเดี๋ยวเราหาถอนต้นไม้เล่นแล้วกันคือเครื่องมันโอ้โห95แล้วอ่ะคือมันจุดอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไป standby ประตูแล้วกัน สาวน้อยต้องช่วยนะแล้วให้ฟาโรไปดึงเอ้ยไม่ใช่ดิให้ฟาโรไปปั่น แล้วฟาโรโอ้โหแล้วเธอเลยเอ้ยไม่ใช่เธอเลยดิโดนเบิ้ลเอาไม่จุดฮัลโหล ยังไงสิ แทนที่สาวน้อยจะไปดึงนะเพราะว่าอะไรคุณดู คือฟาโรอ่ะมันมี buff ดึงช้านั่นเองนะให้สาวน้อยไปดึงอ่ะจะดีกว่านะครับนะ แล้วเครื่องไหนเพื่อนเตรียมไว้ เครื่องนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เครื่องนู้น แล้วดึงคนป่ามาก่อนหนึ่งทีสปอร์ต โอเคโอ้โหเกมมันจะไม่ยากขนาดนี้นะถ้าเกิดสาวน้อยไปดึงแล้วให้ฟาโรไปเตรียม โอเคเครื่อง99เตรียมเครื่องเพื่อน ยังไงอ้าวแล้วเข้าคู่ช็อตนี้ต้องไปเตรียมประตูคนนึงโอ้โหแล้วกูเจอเลยช็อตนี้ผมไม่สนแล้ว <laughs> อะไรของคุณอะไรของทีม ผมไม่สนนะผมจุดเลยผมออกได้ผมออกแค่นั้นแหละ ไปกดเกมใหม่ดีกว่า โอเค น่าจะประตูนี้น่าจะเปิดได้นะ ชิวๆ แล้วไปไล่ใครอ่ะตำแหน่งไม่มีบอก ไม่รู้ไปไล่ใครช็อตนี้แล้วประตูเปิดแค่นั้นแหละโอเคฝั่งนี้3คนนะเดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามที่สำคัญคอมเมนต์ภายใต้คลิปไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าจะคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย